สวัสดี ช่วงบ่ายของ วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 ก็วันนี้ถือเป็น คลิปแรกนะครับที่เราจะเริ่มต้นฤดูการผลิต 2568/69 อย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ทุเรียนของเราก็ตัดลูกไปหมดแล้วนะฮะ ผลผลิตของปี 67/68 ก็ตัดไปหมดแล้ว นะครับปีที่ผ่านมาก็ถือว่าทะลุเป้าครับตั้งไว้ 45 ตันสำหรับ 390 กว่าต้นนะฮะ ไปได้ผลผลิตที่ 51 ตัน <coughs> ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงเริ่มต้นปีการผลิตใหม่นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการบริหารจัดการดินนะครับจัดการใบนะ ตอนนี้ สิ่งที่ ปรากฏภาพให้เห็นก่อนก็คือทุเรียนของเราเริ่มมีการ ปริใบ ชุดใหม่ออกมาแล้วนะครับ <coughs> สภาพทั่วไปในต้นก็แขนงยังเต็มต้นเลย นะครับ แล้วก็ ดินก็มีการจัดการไปบ้างแล้วนะครับในส่วนของ พื้นดินเนี่ยหลังจาก ตัดลูกเสร็จเนี่ยเราก็มีการ ปรับสภาพดินนะครับโดยการพ่นฮิวมิกฟูวิก นะครับ อะมิโนโบลอน นะ แล้วก็จุลินทรีย์ละลายฟอสเฟตนะครับผมใช้กลุ่มนั้น พ่นลงดินไปเลยนะครับ แล้วก็มีการ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปด้วยก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นรากของทุเรียนนะ ในช่วง ตัดผลผลิต นะครับแล้วก็หลังจากตัดผลผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็มีการพ่นทางใบ นะเพื่อที่เติมความอุดมสมบูรณ์กลับเข้าไปทางใบเลย นะครับทันทีที่ตัดลูกเสร็จ นะก็ฉีดพวก แคลเซียมโบรอน นะครับกลุ่มจุลธาตุ กลุ่มอะมิโนนะฮะ เพื่อเติมความอุดมสมบูรณ์กลับคืนให้กับต้นไม้เข้าไปทันทีหลังตัดลูกเลย นะ ก็ตอนนี้สภาพ โดยรวมก็คือใบนะดำปึ๊ดเลยนะครับ ใบทุเรียนดำปึ๊ดเลยนะแล้วก็ เริ่มมีการ ปลิใบ นะปลิยอดชุดใหม่ออกมาแล้วนะครับ ดินก่อนหน้านี้ก็มีการ นอกจากฉีด เพื่อกระตุ้นรากไปแล้วนะครับฮิวมิกฟูวิก อะมิโนกลุ่มนั้นแล้วเนี่ยนะก็มีการใส่ปุ๋ย สูตร8 24 24 บวกด้วย 1500 นะครับ ในอัตราส่วน7ต่อ3นะ8 24 24 3 ส่วน 1500 8 24 24 7 ส่วน 1500 3 ส่วนนะครับใส่ไปเพื่อช่วยกระตุ้นราก ก็ตอนนี้ใส่มาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ผมตัด ทุเรียนเสร็จไปเมื่อ วันสุดท้ายคือวันที่ 5 นะครับ ตอนนี้ pH ในสวนอยู่ที่ประมาณสัก 5.7 5.8 ประมาณนั้นนะครับนะ ก็ เป็น <coughs> กรดเล็กน้อยนะครับกรดเล็กน้อยอยู่ในช่วงที่รับได้ครับ 5.5 ถึง 6.5 แล้วก็เท่าที่คุย รากดูตอนนี้ก็ รากก็เริ่มเดินขาวดีแล้ว นะครับรากเริ่มที่จะเดิน ให้เห็นกันละนะ อันนี้ก็ยังมีเศษปุ๋ยคงเหลืออยู่นะครับ ที่ใส่824ไป สาเหตุก็เพื่อที่จะใช้ฟอสฟอรัสในการไป กระตุ้นรากนะครับให้เขา มีการผลิตรากก่อนแล้วก็ น่าจะได้ผลนะครับเพราะว่าพอรากเดินใบก็เดินมานะครับ ใบก็เห็นละนะอันนี้ก็เป็นกระบวนการจัดการก่อนที่จะมีการตัดแต่งกิ่งต่อไปนะครับ นะตอนนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งก็ เดี๋ยวกะว่าสัก เนี่ยสิ้นเดือนเนี้ยนะครับ ถึงต้นเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะมีการ ตัดแต่งกิ่งจัดทรงพุ่มใหม่ นะเพราะว่า เริ่มออกนอกทรงแล้ว นะก็ จะจัดทรงพุ่มตัดผ้าตัดผมให้ ดูโปร่งหน่อยนะครับ แล้วก็ แขนงข้างใน ก็ปีนี้ก็ว่าจะเก็บเลยนะครับ เพราะว่า จะต้องการประหยัดต้นทุนค่ายา ค่าปุ๋ยลดลงแล้วนะฮะราคาทุเรียนเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับตอนนี้ก็ เฉลี่ยตัดทั้งสวนกัน ABC รวมตกไซส์ด้วยก็ไม่น่าจะถึง3หลักแล้ว นะครับเพราะนั้นก็คงจะต้องควบคุมต้นทุนกัน ปีที่แล้วผมใช้วิธีไว้แขนงก่อนแล้วก็ ไปแต่งแขนงออกเอาช่วงที่จะทำใบ2แต่ปีนี้ก็กะว่าจะกลับมาที่ทางเดิมแล้วครับคือ เก็บแขนงเลยนะ แล้วก็เดี๋ยว เราใช้วิธีสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับโดยการใส่ปุ๋ยทางดินเป็นหลักนะในการที่จะ ทำ กระตุ้นใบชุดแรกนะครับรวมไปถึงทำให้ใบแก่ตันแล้วก็กระตุ้นใบชุด2เพราะนั้นก็จะเก็บแขนงไปเลยเพื่อที่จะ ลดการพ่นยาฆ่าแมลงลงนะครับ ให้แหล่งสะสมโรคแมลงก็คืออย่างพวกแขนงทึบๆในต้นเนี่ยก็จะออกเลยให้ต้นโปร่งไว้ก่อน นะครับแล้วก็จะ ใช้ปุ๋ยใช้ยาให้น้อยลงละปีนี้เพื่อต้องการควบคุมต้นทุนนะครับ ปล่อยต้นทุนไหล ไปเรื่อยเหมือนปีที่ผ่านๆมาคงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าราคาผลผลิตเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย นะ โอเคตอนนี้ผมกำลังตรวจ pH อยู่ก็นิ่งแล้วนะครับ นะประมาณ 5.7 5.8 นะ ก็โอเคครับรับได้เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เราใส่ ปุ๋ยไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ใส่ปุ๋ยเร่งรากไปก่อนกระตุ้นรากนะครับ824บวก1500อย่างที่บอก แล้วเดี๋ยว ก่อนตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็กะจะเติม ปุ๋ยสูตรผสมนะครับเหมือนเดิม ใช้16เสมอ บวกกับ1500แล้วก็บวกด้วย4600ในอัตราส่วน2ต่อ2ต่อ1นะฮะ เพื่อให้ผสมกันแล้วใกล้เคียงสูตร2177ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเติมเข้าไปก่อนปุ๊บแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งละนะฮะ <coughs> แล้วเดี๋ยวตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ยตอนนี้ใบเริ่มเดินละ เชื่อว่าหลังตัดแต่งกิ่งปุ๊บใบก็จะเดิน กันทั่วทั้งแปลงเลยแหละนะฮะแล้วก็ค่อยมาดูแลรักษาใบหนึ่งกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น สภาพทั่วๆไปนะครับของ สวนหลังจากที่เก็บผลผลิตเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงที่จะเตรียม ทำต้นทำใบกัน นะฮะใบก็เดินละบางต้นมันฝักดาบไปละ โอเคอันนี้สภาพทั่วไป นะ ก็ทันทีที่ตัดลูกเสร็จคือเติมอาหารครับเติมอาหารทั้งใบเลยนะครับ การชดเชย สารอาหารที่สูญเสียไปนะครับหลังการ ตัดลูกคืนความสมบูรณ์ให้ต้นก่อน นะ จากนั้นก็มาปรับปรุงดินนะครับกระตุ้นรากกัน ก็ ถือว่าได้ผลครับเพราะว่าทั่วทั้งแปลงก็ใบเริ่มปลิหมดแล้ว นะฮะ ใบก็ดูเริ่มปลิแตกยอดมากันหมดแล้ว ครับโอเค ก็เป็นกระบวนการจัดการใน ขั้นแรกครั้งแรกของเริ่มต้นฤดูการผลิต นะครับ เนี่ย เริ่มเสียทรงละเริ่มยอดเริ่มสูงเกินละแล้วก็ เริ่มมีออกข้างมีตั้งแข่งกับยอดนะครับเดี๋ยวคงจะแต่งออกนะครับ ผมต้องแต่งออกให้ คุมทรงพุ่มนะครับให้ โปร่งให้ เป็นระเบียบนิดนึง นะครับ แล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการ โรคแมลงด้วยนะ จะปล่อยต้นทึบต้นแน่นไปก็ เปล่าประโยชน์นะครับไปทับซ้อนกันไม่โดนแสงก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกครับปีหน้าปีนี้แหละนะครับปีการผลิตนี้แหละ คงต้องมาควบคุมเรื่องของต้นทุน การผลิตค่าใช้จ่ายกันให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าไปหวังเรื่องของราคาขายคงจะ ไม่สามารถจะ คาดหวังได้นะครับแล้วเดี๋ยว ต้นทุนสูงเกินแล้วชาวสวนจะไม่รอดเอานะครับ คงจะต้องมาควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายกันอย่างเข้มงวดแล้วล่ะปีนี้ นะครับ อ่ะโอเคครับผม ก็สวนอื่นเป็นอะไรกันยังไงบ้างตอนนี้ทำการ จัดการสวนกันไปถึงไหนนะครับหลายสวนเชื่อว่าคงตัดผลผลิตหมดแล้วเหมือนกัน นะฮะ อ๋อทางใบนี่ วันก่อนก็พ่น เพื่อกำจัดแมลงไปครั้งหนึ่งนะครับเพราะต้องการที่จะเก็บใบนี้ไว้เลยนะฮะ ก็เป็นใบระยะฝักดาบแล้ว นะครับก็หลังจากตัดลูกเสร็จนะครับผมก็พ่น ยา เชื้อรานะครับ กับยาฆ่าแมลงนะ ทันทีหลังจากการที่ ตัดลูกเสร็จนะครับ แล้วก็ พ่นดูแล เติมอาหารก่อนแล้วหลังจากนั้นก็มีการพ่นเพื่อ ป้องกันแมลงแล้วก็กำจัดเชื้อรานะครับ ในรอบแรกผมใช้ ฟิโพนิลบวกด้วยฟิโนบูคาบนะครับ แล้วก็ยาเชื้อราผมก็ใช้ ตัว กลุ่มทีบูโคนาโซลนะครับ บวกด้วยโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์นะ ก็พ่น ในส่วนของต้นกิ่งใบ นะฮะ พ่นรวบไปนะก็เพื่อ กำจัดเชื้อราจากที่ อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับผมพ่นไม่บ่อยนะครับก็เอาเฉพาะช่วงที่จำเป็นจริงๆหลังจากตัดลูกเสร็จ นะแล้วก็ ดูแลรักษาใบก็ป้องกันแมลง เพื่อเก็บใบนี้ไว้ ครับก็นี่เป็นกระบวนการจัดการเริ่มต้นเริ่มแรกเลยสำหรับปีการผลิตนี้ นะครับของสวนเรา โอเคเดี๋ยวคลิปหน้า เป็นอะไรยังไงต่อไปก็จะ ถ่ายมาให้ดูกันอีกนะครับในปีการผลิต 68/69 นี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ